หัวใจนะคะ หัวใจของเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ เราก็ <laughs> กันเล็กไปหน่อยนะคะชาร์ต เราก็จะมาดูกันในหน้าที่ในหน้าที่ตำราในหน้าที่สิบอะนะคะ ดูในในตำราเลยค่ะในหน้าที่สิบเนาะเราก็จะแบ่งหัวใจนะคะออกเป็น สิบสอง หัวใจนะคะสิบสองชุดนะคะนะคะก็จะมีนะคะเนี่ยค่ะนะคะหัวใจแบบที่หนึ่งนะคะ เอ่อ หัวใจแบบที่สองเราก็ดูไปนะคะหัวใจนี้นะคะไม่จำเป็นว่าเลขต่างๆตรงนี้นะคะจะต้องนำด้วยสามด้วยหกด้วยเก้าเรียงกันแบบนี้ไม่ไม่จำเป็นนะคะเลขใดก็ได้อยู่นำหน้านะคะเลขใดก็ก็ได้อยู่นำหน้าแล้วก็ไล่กันไปตามนี้นะคะไล่ไปตามนี้นะคะทุกๆหัวใจนะคะไม่จำเป็นว่านะคะอย่างหัวใจที่สิบสองเนี่ยนะคะสิบสี่นำอยู่ด้านหน้านะคะก็ไม่จำเป็นต้องสิบสี่นำอยู่นะคะหัวใจแบบที่สิบสองก็อาจจะเป็นสิบสองอยู่ข้างหน้าก็จะตามด้วยสิบห้า สิบเอ็ดนะคะหรือเป็นสิบเอ็ดอยู่ด้านหน้าพอสิบเอ็ดแล้วก็จะมาตามด้วยสิบสี่ สิบ สิบสามเรียงกันมานะคะตัวไหนอยู่หน้าก็ได้แต่ขอให้เรียงกันแบบนี้นะคะเรียงกันไปแบบนี้ไม่ว่าตัวไหนจะอยู่ข้างหน้านะคะก็เรียงวนไปเลยนะคะ หัวใจนะคะทั้งสิบสองนะคะทั้งสิบสองแบบนี้นะคะเอ่อเป็นถ้าแบบแบบที่เอ่อเราจะหาได้หาไม่ค่อยได้อะน้อยนะคะในในลูกดวงเราแล้วเราก็แบบเราก็จะไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะคะก็คือแบบที่หนึ่ง ถึงแบบที่หกนะคะแบบที่หนึ่งถึงแบบที่หกนะคะเป็นหัวใจที่เอ่อมีค่อนข้างน้อยนะคะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะนะคะคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยมีนะคะเราดูดวงเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอนะคะหนึ่งถึงหกเนี่ยนะคะแล้วเจ็ดถึง สิบสองก็จะเป็นหัวใจแบบที่มีเยอะมากเลยนะคะเจ็ดนะคะในหัวใจแบบที่เจ็ดถึงสิบสองเยอะๆมากเลยเนาะตัวตัวตัวอาจารย์เองก็เนี่ยค่ะในอยู่ในนี้แหละนะคะในหัวใจแบบหัวใจโหลๆนี่แหละที่มันมีเยอะๆทั่วไปหัวใจแบบนี้แหละคนทั่วไปดูดูดวงส่วนมากก็จะเจอหัวใจในลักษณะนี้นะคะและหัวใจที่แบบดีที่สุดนะคะดีที่สุดคือ หัวใจในแบบที่สามนะคะแอนแอนนี่ในแบบที่สามนะคะใครมีหัวใจนะคะในดวงแล้วมีหัวใจแบบนี้คือหัวใจที่ดีที่สุดเลยนะคะดีที่สุดอาจจะไม่ได้รวยที่สุดก็ได้นะคะแต่ดีที่สุดชีวิตมันดีอะนะคะทุกอย่างมันโอเคอะ เนาะเหมือนเอ่อเบื้องบนท่านให้ให้ชีวิตมาให้ดวงชะตามามันคือมันดีเลยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปหมดแหละนะคะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันน้อยนะคะมันน้อยมากเลยนะคะก็เลยเป็นดวงที่ดีที่สุดแล้วดวงที่ดีที่สุดแล้วดวงที่แย่ที่สุดล่ะนะคะดวงที่แย่ที่สุดนี่เรามาดูกันนะคะในหัวใจที่ห้าหัวใจในแบบที่ห้านะคะที่ทำเส้นสีแดงไว้ให้นะคะดูดูในตำราไปด้วยเนาะในหัวใจในแบบที่ห้าคือหัวใจที่ เขาเรียกว่าไม่ดีมากๆเลยนะคะ ใครได้หัวใจแบบนี้โอ้โหมันแย่ชีวิตมัน รันทดจริงๆนะคะ มันเศร้าจริงๆดูสิเห็นไหมเจ็ดแล้วก็มานะเสาแล้วก็มากำลังเสาอีกเนาะแล้วยังมาแบบแตกแยกอีกโอ้ยปงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวใจต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาทำนายดวงชะตา ของ เอ่อลูกดวงได้เลยพอเราเห็นแค่หัวใจเราก็จะรู้เลยว่าเออชีวิตเขาเนี่ยนะคะโอ้เริ่มต้นเป็นมายังไงชีวิตน่ะเออก็ทำนายมาตามนี้เลยทำนายมาตามความหมายของพระเคราะห์เลยเนาะว่าเขาจะต้องเจออะไรกับในชีวิตบ้างนะคะก็ทำนายไล่มานะคะชีวิตเขาก็จะวนวนเวียนไปในลักษณะนี้ซึ่งลองไปดูนะมันจะตรงมากๆเลยนะคะเราก็ไปไล่ดูว่าเออชีวิตเราเป็นยังไงเจอกับอะไรบ้างแล้วมันหมดไหมมันได้ไหมมันอะไรไหมมันก็จะเรียงไปตามนี้นะคะ ในตำราก็จะมีอยู่เนาะในตำราก็ก็จะมีอยู่ในหน้าที่ หน้าที่สิบเอ็ดหรือเปล่านะคะประมาณนั้นนะเราก็จะไปดูเห็นไหมเอ่อมีหัวใจในแบบที่หนึ่งนะจะเกิดเรื่องราวอะไรบ้างกับหัวใจในแต่ละดวงนี่คือถึงเรียกว่าหัวใจนะคะการตัดสินการประเมินดวงชะตา ของทุกๆดวงเราจะมาวัดกันที่หัวใจเลยนะคะมาวัดกันที่หัวใจตัดสินกันด้วยหัวใจนี่แหละว่าฐานรองรับเนี่ยหัวใจเนี่ยนะคะมันเป็นเลขอะไรนะคะ แล้วจึงมาสรุปว่า ดีหรือไม่ดีผ่านหรือไม่ผ่าน นะคะแล้วเราก็จะไปเรียนรู้กันในดวงตัวอย่างอ่ะมันต้องมันต้องดูดวงตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็เอามาทำนายกันในดวงจริงๆเลยแล้วเราจะเห็นได้นะคะว่าเออมันใช่ไหมมันตรงไหมในใน ในการใช้นะคะหัวใจในการทำนายนะคะ